คำเตือน คลิปนี้มีคำหยาบคาย เด็กๆที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรให้คำแนะนำ แต่ก็เด็กยังไงก็ บางคนนะ ก็ไม่ฟังกันหรอก เพราะเขาอายุ 18 ปีแล้ว <laughs> โอเค เข้าเรื่องกันเถอะ <laughs> โอเคครับ ผมจะมาบอกว่า พ่อแม่ของเราเนี่ย ไม่ใช่คนนะครับ แต่เป็น หำกับจิ๋ม หำกับจิ๋ม ไม่ได้ยินใช่ไหมครับ หำกับ จิ๋ม <laughs> หำกับ จิ๋ม ไม่ ทำได้ไงวะ โอเคครับผมจะบอกว่าพ่อแม่ของเราเนี่ย ไม่ใช่คนนะฮะพ่อเนี่ยเป็นหำแม่เราเนี่ยเป็นจิ๋ม พ่อหำเทงแม่จิ๋ม พ่อหำนั้นส่ง นม นี่ เนื้อคุณมาให้แม่โอเค แล้วก็ แล้วแม่จิ๋มก็ท้อง แม่จิ๋มก็คลอดออกมาแต่แม่จิ๋มเลี้ยงดูไม่ได้ก็เลยให้ป้านมนั้นเลี้ยงป้านมก็ดูแล้วลูกเราเนี่ยก็ดูดนมของป้านม ป้านมเลี้ยง ดูไม่ไหวเกินขีดจำกัดแล้ว ก็ให้เนี่ย พ่อแม่ที่แท้จริงของเราเนี่ยมา ดูแลเรา แม่ ก็ไม่มีสาระ โอเคฮะ เรื่องที่สอง ฝรั่ง คลิปเมื่อกี้มีคำหยาบคายนะฮะแต่คลิปนี้ไม่มีคำหยาบคาย <laughs> โอเคฮะ มีอยู่ว่า แป๊บหนึ่งนะ โอเคจำได้อะไรวะ โอ้ เดี๋ยวโอเคจำได้ โอเค เรื่องมีอยู่ว่า คนประเทศอังกฤษเขาเล่นมายากลกัน มีคนหนึ่งเล่นมายากลได้เนียนมากแล้วเขาบอกแล้วมีชายคนหนึ่ง ชายคนอังกฤษคนหนึ่งบอกว่า อยากบอกว่าเฉลยให้ดูหน่อย เฉลย ชายคนอังกฤษคน นี้ก็เลยไปถามคน ไปบอกคนที่ใช้ พูดใช้ได้ไง เล่นมายากลได้แนบเนียนบอกว่าเฮ้ยนาย เดี๋ยวไม่ใช่ดิ สวดสวดสวด สวดสวดสวด เจ้า เฉลย กันเลยโอ้ เฉลยมายากลให้ดูเนี่ย คนที่เล่นมายากลก็บอกอ๋อได้ แบบนี้เด้อแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้เด้อ คนดูก็ แบบนั้นแหละแมนแมน แมนแมน แมนแมนแมน แมนโอ้ยเนาะกูก็ได้เนาะโอ้ยเนาะ <laughs> โอเค แล้วก็ เฉลย เจ้าเอานิ้วข้างนี้เด้อ นี่แบบนี้ เอานิ้วข้างนี้เด้อชี้นิ้วชี้มา ใส่นิ้วกลาง เอานิ้วชี้ลง เอานิ้วโป้งขึ้น มาใส่แบบนี้ อันนี้ชี้เกิน รอ